สวัสดีจ้า มาจ้ามื้อนี้พลอยสิพามาคั้นส้มผักเนาะจ้า ใบกระเทียมป่าเนาะจ้าที่พลอยเก็บมา อันนี้เฮ็ดกุ้ยช่ายแล้วก็ยังเหลือครึ่งหนึ่งเนาะจ้าพลอยสิมาคั้นส้มผักเนาะจ้าอันนี้พลอยล้างเรียบร้อยแล้วจ้าพลอยก็สิใส่กะหล่ำ หน่อยหนึ่งเนาะจ้า ใส่ลงไป มันอาจสิเห็นบ่คักเนาะจ้าเพราะว่า ครัวพลอยตรงไว้ตรงซิงน้ำนี่มันแบบแดดส่องเนาะจ้ะก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะมาจ้ะมาคั้นเฮาก็สิคั้นเอาน้ำเขียวๆมันออกก่อนเนาะจ้ะให้คั้นให้ผักมันยุบก่อนจ้ะนี่ ให้ผักมันยุบใส่เกลือลงไปจ้ะ ใส่กะพอดีเนาะจ้ะ ขยำเนาะจ้ะขยำให้แบบว่า ผักมันยุบ ผักมันแบบ ซ้ำๆเนาะจ้ะ น้ำเขียวๆมันก็จะออกมาเนาะจ้ะแล้วเราก็จะล้างก่อนแล้วเราค่อยใส่เนาะจ้ะล้างเอาน้ำเขียวออกมันค่อยจะบ่เหม็นเขียวเนาะจ้ะ ส้มผัก ใบกระเทียมป่าเนี่ยจ้ะพลอยเฮ็ดปีนี้เป็นปีที่สองเนาะจ้ะปีวังกี้นี่ ปีที่ผ่านมาพลอยก็เฮ็ดจ้ะปีแรก นี่ล่ะจ้ะมาอยู่เมืองนอก ผักอันใดที่สามารถเฮ็ดได้เราก็เอามาประยุกต์เฮ็ดเนาะจ้ะ จะได้บ่ต้องแบบ บ่ต้องซื้อกินเนาะจ้ะเราก็ไปเฮ็ดได้เพราะว่าช่วงนี้ ที่พลอยถ่ายให้เบิ่งล่ะจ้ะที่พลอยไปเก็บมา หลายคักจ้ะพลอยสิไปเอามาไว้อีกอยู่มันหลายคัก ช่วงนี้กำลังหลายจ้ะ เห็นบ่จ้ะมันก็สิเห็นบ่มันก็สิผักก็สิยุบลง มาอยู่เมืองนอกเราก็ต้องเฮ็ดเองเนาะจ้ะเพราะว่าอยู่บ้านก็มีแต่แม่เฮ็ดให้กินจ้ะส้มผักเสี้ยนนี่ส้มผักนี่จ้ะ ส้มหอมบัวส่วนมากแม่สิเฮ็ดใส่กะหล่ำเนาะจ้ะ มาอยู่นี่เราก็ต้องเฮ็ดกินเอง เบิ่งจ้ะมันยุบลงแล้วเห็นบ่ สลดลงแล้ว ก็สิมีน้ำเขียวๆเนาะจ้ะ น้ำเขียวๆจากอันใบออกมา เห็นบ่ เนี่ยจ้าได้แล้วจ้าประมาณนี้จ้ะ บัดนี้พลอยก็จะบีบเอาน้ำมันออก พลอยก็จะบีบเอาน้ำมันออกนะจ๊ะ น้ำเขียวๆออก พลอยก็สิล้างก่อนจ้ะเดี๋ยวเปิดน้ำล้างก่อน จ้ะประมาณนี้ คั้นแล้วแล้วเราก็ล้าง เอาน้ำเขียวๆมันออกนะจ๊ะ บ่ พลอยก็จะบีบ เอาน้ำมันออก มันจะได้บ่เหม็นเขียวนะจ๊ะ กินผู้เดียวก็เฮ็ดบ่หลายนะจ๊ะ เอาไว้กินกับป่นหรือว่ากินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเนาะจ๊ะ เราก็เอากลับลงไปคือเก่าเนาะจ้ะบัดนี้ พอเราล้างแล้วแล้วบีบน้ำออกแล้วเราก็จะมาปรุงรสนะจ๊ะ ปรุงรสก็ ใส่เกลือเนาะจ้ะใส่เกลือลงไปกะเอาเด้อจ้ะแล้วแต่ว่าเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายพลอยก็สิบ่เฮ็ดเค็มปานใดเฮ็ดแบบพอดีเนาะจ้ะ แล้วก็ผงนัวเด้อจ้ะนี่ผงนัว พลอยก็ใส่ไป1ช้อนชาผู้ใดมักนัวหลายก็ใส่หลายเนาะจ้ะ คั่น ขยำเนาะจ้ะ ให้มันเข้ากัน จ้ะได้แล้วจ้ะเราก็ซีมเบิ่งว่ามันพอดีบ่ พลอยซีมเบิ่งก่อน เค็มนัวพอดีเลยจ้ะ ใส่เกลืออีกหน่อยนึงหน่อยนึงพอดี นัวพอดีแซ่บจ้ะ ได้แล้วจ้ะบัดนี้ พลอยก็จะเอาใส่กระปุก เอาใส่กระปุกแล้วค่อยเทน้ำอันซาวข้าวใส่เนาะจ้ะ บ่เป็นตากินบ่จ้ะเบิ่ง ก็พลอยสิเอาไว้ประมาณ2มื้อ 2มื้อพลอยสิมาซิมให้เบิ่งว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดช่วงนี้แดดร้อนจ้ะน่าสิบ่โดนปานใด บ่น่ากินบ่ พลอยก็สิมาเทน้ำซาวข้าวใส่บัดนี้ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวเด้อจ้ะนี่เห็นบ่ ข้าวน้ำพลอยเอาเทออกแล้ว พลอยก็จะมาเทใส่ เทใส่ให้มันท่วมๆเนาะจ้ะ นี่ละจ้ะเฮ็ดบ่ยาก พอดีเลยจ้ะ จ้ะ เสร็จแล้วจ้าส้มกระเทียมเนาะจ้ะส้มผัก ใบกระเทียมป่าแล้วก็ใส่กะหล่ำเนาะจ้ะกะเสร็จไปแล้วเนาะจ้ะส้มผักใบกระเทียมป่าที่พลอยไปเก็บมาแล้วพลอยก็ใส่กะหล่ำลงไป หลังจาก2มื้อเนาะจ้ะหลังจาก2มื้อเฮามาเบิ่งกันเนาะจ้ะว่าสิเป็นรสชาติแบบใดว่าสิแซ่บบ่เนาะจ้ะ ทุกคนพลอยก็จะเอาส้มผักมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ ผ่านไป2คืนแล้วจ้ะ เดี๋ยวพลอยสิมาซิมให้เบิ่งว่า เป็นรสชาติแบบใด กะเริ่ม กลิ่นหอมจ้ะเบิ่ง เริ่มส้มแล้วจ้ะส้มแบบว่าพอดีเนาะจ้ะพลอยขออนุญาตใส่มือเนาะจ้ะเดี๋ยวพลอยจะมาซิมให้เบิ่ง นี่จ้ะเห็นบ่ เห็นบ่สีสัน ใส่กะหล่ำพร้อม หอมหอมจ้ะ ซิมให้เบิ่ง ส้มพอดี แซ่บจ้ะ กินกับป่นกับตำบักหุ่งสุดยอดจ้ะ อีกจักคำก่อนจ้ะ ส้มแบบพอดีจ้ะพลอยบ่มักส้มคัก ครับ จ้า กะไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะจ้าผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศเนาะจ้า คันมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พลอยแหน่เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้า